เราแค่ฝึกนิ้วให้รู้สึกเจ็บ ดีกว่าเจ็บแล้วไม่รู้สึกจำนะครับผม ถ่ายอะไรมาเยอะแยะเนี่ย report ก็ไม่ทำมาให้ แล้วจะรู้ไหมเนี่ยฟุตไหนเป็นฟุตไหน เคยไหมครับผม ปัญหาอย่างเงี้ย จี เอส ไฟ เอส พร้อม จี เอส ไฟ พร้อม โอเคครับผม speed ครับ สวัสดีครับผม กลับมาเจอแล้วนะครับ Rest Day Rest Day Rest Day รู้สึกปัญญาอ่อนกันทุกวันแล้วครับ ในการถ่ายงานวิดีโอครับหลาย ๆ กล้องอะ่ะ อย่างเช่นวันนี้ผมถ่าย สอง กล้องเนาะ กล้องนี้แล้วก็ จี เอส ไฟ นะครับผม เราจะมีการปวดหัวมากเลยนะครับ เวลาเราจะมาตัดต่อครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรเหรอ ถ้าโดยเฉพาะเราไม่ได้ไปถ่ายหน้างานเองอะครับ การที่ว่าไม่ได้ทำ report มาให้เราอะครับผม ฟุตนี้มันอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามานั่งดูฟุตเลยครับ แล้วเรามาคอยจับฟุตมาทาบกันสองกล้องเนี่ยแล้วมาทาบ wave เสียงเนี่ยปวดหัวมากเลยนะครับผม เสียเวลาด้วยครับ งานก็ช้าครับ แต่วันนี้ครับผมทีวีเล็กไม่ใช่ครับ แต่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 วันนี้นะครับ Rest Day นะครับ มีวิธีมาบอกครับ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 การทำอ่ะมันมีวิธีทำง่ายๆครับผม กดแค่คลิกคลิกคลิกสองคลิกสามคลิก เรียบร้อย เขาเรียกว่าครับผมการทำ multicam ไปไปดูกัน วันนี้เข้าเข้าในหน้าโปรแกรมแล้วนะครับ โปรแกรมที่เราใช้วันนี้นะครับ ก็เป็นโปรแกรมเหมือนเดิมเลยครับ Final Cut นะครับ แต่นะครับจริงๆการทำไอตัว multicam นะครับ ทุกโปรแกรมมันมีอยู่แล้วครับ Premiere Pro Final Cut DaVinci อะไรเงี้ยทุกโปรแกรมมี multicam หมดครับ พื้นฐานการตัดก็เหมือนกันเลย อยู่ที่ว่านะครับผมแต่ละคนอ่ะชอบแพลตฟอร์ม ชอบ pattern รูปแบบของโปรแกรมไหน บางคนก็ชอบ Premiere Pro บางคนก็ชอบ Final Cut บางคนก็ชอบ DaVinci บางคนก็บอกว่าไม่ชอบ Final Cut เพราะว่า Final Cut เหมือน iMovie Final Cut มันแปลกๆ Premiere Pro ตัดยาก DaVinci ตัดงงๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆครับ pattern การตัดเหมือนกันเลย ตอนนี้อยู่หน้า Final Cut แล้วนะครับ การทำ multicam ก็มีง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมาก ดูฟุตก่อนเลยครับ อันแรกอะฟุตเราตัวไหนเนาะอ่ะผมเอาฟุตตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะใช่ฟุตเดียวกัน เราก็เลือกครับสองกล้องครับ คลิกขวาที่เมาส์ครับ แล้วก็เลือก New Multicam Clip นะครับ แค่นี้เอง แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับ ในการทำ multicam นะครับ กล้องแต่ละตัวต้องเก็บเสียงมาด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นจะเกิดความลำบาก อัปยศอดสูเลยนะครับผม หรือหรือจริงๆอ่ะมันใช้มีวิธีใช้ time code นะครับ แต่ time code มันก็จะยุ่งยากหน่อยจริงๆอ่ะผมไม่ใช่ยุ่งยากหรอกผมก็ไม่เคยใช้ ผมใช้ไม่เป็น <laughs> แต่นั่นแหละผมก็ใช้วิธีการ sync เสียงแทนนะครับ ซึ่งการทำ multicam เนี่ยมันจะง่ายมากสำหรับคนที่ตัดต่อหรือรับไฟล์งานมาจากคนอื่นนะยิ่งแบบว่ารับมาจากเขาแล้วเขาไม่มี report list มาให้เราเนี่ย report ไฟล์มาให้เนี่ยเราใช้ multicam เนี่ยแต่นะครับเราก็ต้องมานั่งดูคลิปคลิปของแต่ละกล้องอ่ะคือตัวไหนที่ว่ามันเป็นแบบอ่าเขาเรียกอะไรเสียงตัวเดียวกันแต่ว่าคนละมุมนะครับคือ multicam อ่ะมันใช้วิธีการ sync เสียงเหมือนกับ synchronize เลยครับอันนี้เราก็เลือกเลยนะครับว่าเมื่อกี้ก็เลือกไฟล์แล้วคลิกขวา ผมก็เลือกนะครับอ่าตรงนี้ก็ไม่ได้เลือกอะไรเลยครับก็กดโอเคไปเลยครับ ก็รอมันแบบ synchronize กันแป๊บนึงครับ ใช้เวลาก็อันนี้คือขึ้นอยู่ความแรงของเครื่องนะฮะ ทีนี้ครับ เมื่อกี้อะเมื่อกี้ครับ เราได้ sync กันเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะมีไฟล์แปลกๆขึ้นมาเนี่ยที่ชื่อนะครับ Untitled Multicam Clip นี่แหละ มันจะมีรูปแปลกๆตรงนี้ เดี๋ยวผมเปิดไปอีกหน้าต่างแล้วกัน เนี่ยครับ คือคลิปที่ Multicam มันจะมีสัญลักษณ์อย่างนี้ครับ แล้วจะเขียนว่า Multicam เราก็ลากคลิปตัวนี้ครับ ลงมาใช้ในไทม์ไลน์ได้เลย ยังสิยังไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดโปรเจกต์ อ่ะ Multicam Multi ก็เปิดโปรเจกต์ตามปกติเลยครับผม ขยายผมแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Final Cut นี่คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์มาแบบสักหนึ่งคอมเมนต์อ่ะ เดี๋ยวผมทำคลิปแบบสอนใช้ Final Cut แบบละเอียดยิบเลยนะครับ ว่าดูจากผมไปแล้วสามารถไปต่อยอดรับงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ครับ ถ้าใครสนใจนะ เลยไงครับ คลิปนี้ก็ขอสักสิบแชร์สิบไลค์นะครับ กราบครับผม ขอบคุณครับ ก็นี่ครับเรากดโอเคเลยครับ พอโอเคปุ๊บใช่ไหมเราก็ลากคลิปลงมาเลยครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าคลิปอะคลิปที่เราลากมาครับ มันใช่หรือไม่ใช่ double click เข้าไปใน footage เลยครับ นี่เห็นไหมครับ double click ปุ๊บ มันจะเห็นครับว่าคลิปเนี่ย อ่า ตัวนี้มัน sync กันโดนแล้ว คราวนี้เราก็ back กลับไปครับ เราจะเริ่มใช้ multicam นะครับ โดยเรา โดยเรามาที่มุมขวาบนครับ เพราะว่าวิวครับ เลือก angle ครับผม อ่า เห็นไหม มันจะมีสองหน้าต่างแปลกๆมา นั่นก็คือหน้าต่างที่เราเลือก multicam ครับ ทีนี้แหละ เราต้องรู้ว่ากล้องตัวไหนเราเป็นเสียงหลัก เสียงที่เราเก็บมาหลักจะใช้กล้องตัวไหน หรือว่าเรามีเสียงต่างหาก ซึ่ง multicam ก็สามารถ sync เสียงได้ด้วยนะครับ เป็น angle สองครับที่ผมเก็บเสียงมาด้วยนะครับ เราก็ต้องเลือก เนี่ย เลือกตัวนี้ครับ ถูกแล้ว ตัวนี้มันจะมีตัวสามตัวเลือกนะครับ ตัวแรก ตัวแรกนะครับผมก็คือ อ่า ทั้งคลิปทั้งเสียง ตัวตรงกลางอ่ะ เฉพาะคลิป ตัวขวามือตัวที่สามอ่ะ เฉพาะเสียง แต่เราจะเลือกตัวแรกก่อนครับ เราจะเลือกตัวแรกก่อน แล้วเราจะเลื่อน อ่า แถบนี้มาสายสุด แล้วก็เรา พอเราเลือกตัวแรกใช่ไหมครับ เราก็จะกดคลิปที่เราจะเลือกเสียงก่อน นั่นแหละครับ เดี๋ยว ผม ผม <laughs> ผม sync คลิป คลิปผิด เดี๋ยวผม sync ใหม่ เดี๋ยวผม sync ใหม่ ผมขอฟังก่อนนะครับ ว่าตัวไหนนะครับ
ใช้กันหรือว่า นะครับผม
อ่า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปหาคู่มันก่อนนะฮะ เราต้องหาคู่มันให้เจอนะฮะ
แต่วันนี้ครับผม
นี่คู่มันก็ตัวนี้แหละ ก็เหมือนเดิมเลยครับ New Multicam ครับผม โอเคไปเลย เปิดโปรเจกต์ใหม่ครับ เพราะเมื่อกี้ดันลบไปแล้ว แคมนะครับ อ่า นี่ก็ลากลงมาเลยครับ คลิกเข้าไปดูครับว่าใช่หรือเปล่า อ่า คราวนี้คลิปยาวแล้ว คลิปคราวนี้คือคลิปตัวนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ วิธีการใช้ก็เหมือนเดิมเลยครับ จำให้ได้ครับว่าตัวไหนเป็นคลิป คลิปแบบฟุตตัวไหนที่เราจะเอาเสียงก็เมื่อกี้ angle สองนะครับ เราก็เลือกแล้ว เราก็กด angle สองกันเลย
เป็นไงบ้างครับผมดูกันแล้วก็หวังว่า
ทีนี้ครับ เราจะเลือกมุมกล้องมุมไหน แล้วก็เลือกกดคลิก คลิก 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 คลิกตัวนี้สบายเลย มันดูทุกครั้งดีกว่าครับว่า ฟุตที่เราเลือกอ่ะเป็นฟุตมากับเสียงด้วยหรือเปล่า หรือว่าเฉพาะเสียงดูให้ดีครับบางทีบางทีมันก็บางทีมันก็อาจจะมีผิดพลาดก็ได้เนาะเอาชัวร์ดีกว่า มีข้อแม้อย่างหนึ่งครับผมไม่ใช่ข้อแม้แหละข้อเสียเลยแหละ ถ้าเกิดว่ามีประมาณสามกล้องขึ้นไปแล้วถ่ายเป็น โฟร์ เค อะครับผม โฟร์ เค หมดเลยนะ แล้วไม่ได้ทำเป็น proxy อ่าอยากรู้ใช่ไหม proxy คืออะไร ถ้าอยากรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ <laughs> แต่ถ้าเราถ่ายแบบว่าเป็น โฟร์ เค สามกล้องขึ้นไปอย่างเงี้ยครับผมไอ้นี่คือประสบการณ์ที่ผมเจอกับเครื่องเก่านะ เครื่อง MacBook Pro เครื่องเก่าของผมอะครับ พอมันมีสามกล้องขึ้นไปอะครับ อ่า แล้วเป็นไฟล์แบบ โฟร์ เค ทั้งนั้นนะฮะ เวลาเราทำ multicam ครับ เครื่องเรามันจะหน่วงมากๆ มันจะกินการ์ดจอ ซี พี ยู แรม นิดนึง แล้วก็มันเอาง่ายๆครับ ถ้าเครื่องใครไม่แรงครับ ก็จะเจอปัญหาตรงนี้ แต่ถ้าแต่ถ้าเครื่องใครแรงโอเคอ่ะก็ก็ก็จะตรงนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ เอาเนี่ยไม่ใช่ข้อเสียข้อสังเกตข้ออะไรครับ คือข้อข้อให้รู้ไว้ครับ ถ้าเครื่องเราไม่แรงอ่ะ มันจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวคลิปนี้ไหนๆก็เมื่อกี้ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าทำ multicam เสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคครับสำหรับมือใหม่ในการเล่นกีตาร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนการเล่นคอร์ด G แล้วกันนะครับผม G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  คอร์ด G อ่ะปัญญาอ่อนแล้วคอร์ด G ก็วิธีการจับง่ายๆนะฮะนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วชี้นะครับผมนิ้วกลางนะครับ แล้วก็นิ้วอะไรวะนิ้วนางนะครับสามนิ้วนะครับใช้สามนิ้วนี้นะครับผมก็เอานิ้วชี้ครับนิ้วที่หนึ่งนะครับผมกดเฟสสองสายที่ห้าสายที่ห้านี่ก็คือแบบนับจากล่างนะครับเส้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับก็คือเส้นนี้เส้นที่ห้าเฟสสองก็ช่องที่หนึ่งช่องที่สองครับแค่นี้เองครับผมแล้วก็เอานิ้วกลางครับกดสายที่หกเฟสสามนะครับแล้วก็เอานิ้วนางนะครับผมกดสายที่หนึ่งนะครับผมก็กดได้ลักษณะนี้ครับนิ้วโป้งก็ดันไว้นะครับผมดันไว้ประมาณอย่างนี้แหละก็ทีนี้ครับเราก็มาครับมาลองตีเป็นครับตีจังหวะง่ายๆครับสี่ห้องนะครับผมดนตรีจะมีสี่ห้องแต่ผมก็มีสี่ห้องเหมือนกันแต่สี่ห้องผมมีแค่หัวใจดวงเดียวครับผม <laughs> เสี่ยวจริงก็ง่ายๆครับจับ pick ครับก็เอา pick แล้วก็เอานิ้วชี้รองนะครับเอานิ้วโป้งกดไว้ครับกดไว้เบาๆครับแตะไว้เบาๆครับให้ปลาย pick เหลือมานิดนึงครับแล้วแต่ถนัดนะครับก็ตีครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าตอนแรกครับผมมือใหม่บอดไม่บอดก็ช่างมันครับไม่ต้องไปสนใจครับจับให้มันได้ให้ชินก่อนครับเราแค่ฝึกนิ้วให้รู้สึกเจ็บดีกว่าเจ็บแล้วไม่รู้สึกจำนะครับผม เป็นไงบ้างครับผมดูกันแล้วก็หวังว่าได้นำไปใช้กันหรือว่าลองนำมาใช้ดูนะครับการตัดต่อหลายๆกล้องเนี่ยนะครับนี่แหละมันก็มีวิธีของมันแค่นี้เองครับผมถ้าถูกใจก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจครับผมในการทำเยอะๆนะครับแล้วก็เอาความรู้ที่ผมให้ไปเนี่ยครับผมไปให้คนอื่นด้วยนะครับโดยการแชร์ไปเยอะๆเลยครับแชร์ไปให้เพื่อนได้เห็นครับผมไม่อยากพลาดเลยใหม่ๆเด็ดๆ subscribe ไว้เลยนะครับผม ก็วันนี้ไม่ขออะไรมากครับขอแค่สิบไลค์สิบแชร์ก็พอแล้วครับแค่นี้ผมก็สุขใจแล้วครับผมสวัสดีครับ